เลสิกสายตายาวกับตัดแว่นโปรเกรสซีฟเลือกแบบไหนดีนะ วันนี้หมอมีคำตอบนะคะ ถ้าเป็นเลสิกสายตายาวเราจะทำแบบ monovision ค่ะ คือข้างหนึ่งเอาไว้มองไกล ส่วนตาอีกข้างหนึ่งเอาไว้มองใกล้ ทีเนี้ยถ้าเราไม่มั่นใจว่าแล้วชีวิตจริง เราจะมองใกล้มองไกลสลับกันได้หรือเปล่า คุณหมอก็จะมีวิธีการให้คนไข้นะคะ ทดลองใส่คอนแทคเลนส์ดูก่อนค่ะ แล้วลองไปใช้ชีวิตดูว่าเราสามารถสลับตามองได้ไหม การใช้ชีวิตแบบปกติดีหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทดลองนะคะ เหมือนกับว่าเราทำเลสิกสายตายาวไปแล้วค่ะ ส่วนการตัดแว่นโปรเกรสซีฟเราก็มีการทดลองเหมือนกันค่ะ ก็คือเวลาที่เราไปที่ร้านนะคะ คุณจะได้รับการทดลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟของจริง ตามค่าสายตาจริงก่อนเลยค่ะ แล้วก็ลองใช้ชีวิตดูคอมพิวเตอร์ ดูมือถือหรือว่าเดินไปเดินมานะคะ เพื่อจำลองเหตุการณ์ค่ะว่าถ้าคุณตัดแว่นโปรเกรสซีฟไปแล้วเนี่ย คุณจะมีมุมมองภาพที่เห็นเป็นยังไง ก็เป็นการทดลองก่อนที่จะตัดแว่นจริงด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าไม่ว่าเราจะทำเลสิกสายตายาว หรือว่าเราจะตัดแว่นโปรเกรสซีฟอะจริงๆแล้วอะเรามีการทดลองเปรียบเทียบก่อนอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทำเลสิกสายตายาว หรือว่าคุณจะเลือกการตัดแว่นโปรเกรสซีฟเนี่ย คุณสามารถตัดสินใจได้เองจากการทดลอง ก็ถ้าอยากทำแบบไหนก็ลองไปทดลองแบบนั้นก่อน แต่ถ้ายังไม่มั่นใจอะค่ะ แนะนำให้ทดลองทั้งสองอย่างเลย จะได้ตัดสินใจแล้วก็เปรียบเทียบกันไปเลยค่ะว่าวิธีการไหนอะเหมาะกับคุณมากที่สุด และถ้าใครเลือกแบบไหนนะคะ อย่าลืมเม้นต์มาบอกหมอนะ